เออวันนี้หนึ่งสามสวยนะเนี่ยนี่ก็หนึ่งสาม วัดทับกระดาน และ เนี่ยเบอร์โทรก็ลงท้ายด้วยหนึ่งสามอีกอ่ะสามหนึ่งหนึ่งนะครับพี่น้องวันนี้ หนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งวันนี้ ตรงก็หวยต่อเตี้ยเลย หนึ่งหนึ่งสาม กะสามหนึ่งหนึ่งหวยต่อเตี้ยเนี่ย อ๋อ มีเครื่องของพุ่มพวงเขา นี่ไม้ไม้ของเขา ครับนะครับเนี่ย วัดทับกระดาน โอเค วันนี้ไม่ต้องไปขอ อืมหนึ่งสาม อ่า เอหนึ่งสามตรง ไปไหนตอนนี้นะ นี่ไหนหุ่นไปกี่หุ่นไปหุ่นนู้น หุ่นนี้ทางนี้มีไหม อ่าไปแล้วไป โอเคโอเค มาวัดทับกระดานครบรอบ น้ำพุ่มพวงวันที่สิบวันที่สิบสามตรงนั้นก็มีมั้งนะเดี๋ยวดูนะ สิบสามแล้วนะ สิบสามก็วัดก็บ้านเลขเลขที่สิบสาม อืม
ให้อาทิตย์หนึ่ง
หยิบไม่เหมือนใคร เที่ยวงานวัดทับกระดานนะครับวัดทับกระดาน วัดทับกระดานครบรอบ วัน จากไปของ แม่พุ่มพวง ข้างในก็น่าจะมีศาลอีกนะข้างใน เดี๋ยวเราก็ไปขอศาลได้สองแปด แต่ว่าเราไม่ขอแล้วเราได้มาแล้ว งานพุ่มพวงนะครับมาผมดูบรรยากาศเลยครับดูบรรยากาศเอาเองนะครับ ต้นโพ ต้นโพหรือต้นไทรวะ ต้นไทรนะ ต้นไทรพุ่มพวง นี่จะไปขอหวยที่ไหนนะ นี่ก็อะไรอ๋อ นี่มีอะไร พุ่มพวงดวงจันทร์ นี่ก็พุ่มพวงนะ นี่ก็ไปโน่นนะ หุ่นที่หนึ่ง มันหุ่นเยอะจังหลายที่กี่ที่อ่ะ นี่ หุ่นที่หนึ่ง ฮะจะลงอ่ะหรือจะไปโน่น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อืมไป หุ่นที่หนึ่งปึ๊บมาไป ซึกเสือเนี่ย
แน่เดี๋ยวนะ
เราไม่ขอแล้วเราขอแล้วนะ ไปขอแล้วมันความเชื่อ เอาที่ อืม จ้ะ นี่มีดอกไม้ ดอกกุหลาบแดงเพียบเลย อ๋อ <laughs> อธิษฐาน อ่ะโอเคไป ล้วงเอาอะไร มีอะไรในนี้มีหวยเหรอ โอ้ ตัวไหน สี่อ่ะ <laughs> เอาสวยด้วยสี่แปด <laughs> มันจะเหมือนกันไหมล่ะ
สองตัวเลยเหรอ เอานั่นแหละ
สองตัว
หางยากสามตัว
สาม
บอกไปขึ้น
นี่สดสิ
ถามว่าคำให้ละ
ฮะ มีสแกนด้วยสแกนน้อย สแกนน้อย ร้อนไง ไม่ได้ถูกทำท่าเฉยๆ <laughs> เดี๋ยวมาดูนี่หุ่นที่เท่าไหร่เนี่ย นี่นะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ อันนี้มัน อีกหุ่นไปอยู่นู่น เอาหุ่นนี้ไปก่อนนะแค่นี้ก่อนเนาะ มันจะ ต้องออกทางเดิม อืม
ตั้งชอบทำตังอย่างนี้อีกแล้ว มาพ่อเด้อ
ซื้อตัวไหนไหน